อยากให้ประเทศของเราสะอาด ช่วยกันคัดแยกขยะครับ อยากให้โลกนี้สะอาดและน่าอยู่ค่ะ
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูการคัดแยกกล่องนมกันนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่ากล่องนมที่เราทิ้งไปนั้นเอาไปทำอะไรได้บ้าง
โครงการเก็บกับรีไซเคิลบรรจุภัณฑ์กล่องนมนี้ เราเองมีเป้าหมายเดียวกับทางโรงเรียนนะคะ ในการที่จะมุ่งหวังที่จะสอนให้เยาวชน รู้จักการคัดแยกขยะตั้งแต่เริ่มต้นที่โรงเรียน และจะติดตัวเขาไปจนเขาโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต
บางกล่องบอกว่าแข็งใช่ไหมคะ คุณครูก็จะช่วยตัดให้ชึบชึบ
สำหรับไทยเบฟนะคะ โดยบริษัท TBR เรามีวัตถุประสงค์ที่จะเก็บกับบรรจุภัณฑ์ที่เราผลิตสินค้าออกจำหน่ายให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของกล่องนมเนี่ยจะมีการปั่นแล้วก็คัดแยกเอากระดาษแล้วก็ชั้นที่เป็นอลูมิเนียมกับพลาสติกออกมา เราสามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้เป็นรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่เป็นวัสดุทดแทนไม้ รวมถึงไปทำเป็นก้อนอิฐซึ่งใช้เป็นวัสดุทดแทนในการก่อสร้างก็ได้ เมื่อประชาชนนะคะมีการคัดแยกกล่องนม ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นของที่เราทิ้งไปเลยนะคะเก็บกลับมาได้มากขึ้น ก็จะสร้างให้เกิดห่วงโซ่คุณค่าทำให้ขยะชิ้นนี้กลายเป็นของที่มีมูลค่าและนำกลับไปรีไซเคิลได้ และทั้งหมดนี้ก็จะทำให้เราสามารถลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ไทยเบฟ ร่วมใส่ใจดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน